สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับ HI-SO High Social Studies สำหรับ EP นี้เราจะมาติวเศรษฐศาสตร์ม.ปลายกัน การติวสังคมศึกษาสั้นๆ ง่ายๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับ EP นี้เราจะค่อนข้างเน้นเรื่องสหกรณ์นะคะ โจทย์ข้อที่ 1 เลยค่ะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับหน้าที่ของสหกรณ์ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับหน้าที่ของสหกรณ์ค่ะ ข้อ 1 สหกรณ์ออมทรัพย์มีหน้าที่ให้สินเชื่อแก่เกษตรกร 2. สหกรณ์นิคม มีหน้าที่จัดสรรที่ดินทำกินให้แก่ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกร 3. สหกรณ์ร้านค้ามีหน้าที่เป็นตัวแทนจำหน่าย และทำการตลาดให้แก่ผลิตภัณฑ์ชุมชน ข้อ 4 นะคะ สหกรณ์บริการ มีหน้าที่ให้บริการด้านการติดต่อประสานงาน ด้านการจำหน่ายผลิตภัณฑ์แก่สมาชิก หรือว่าข้อ 5 ค่ะ สหกรณ์ประมง มีหน้าที่ให้ความรู้ ด้านการส่งเสริมอาชีพประมง และจัดการข้อพิพาทระหว่างสมาชิก เราจะหาข้อที่ถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่ของสหกรณ์ เดี๋ยวมาเฉลยกันก่อนค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือสหกรณ์นิคมมีหน้าที่จัดสรรที่ดินทำกิน ให้แก่ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสหกรณ์ต่างๆ ทั้ง 7 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ค่ะ คือสหกรณ์การเกษตร 2. สหกรณ์ประมง 3. สหกรณ์นิคม 4. สหกรณ์บริการ 5. สหกรณ์ร้านค้า 6. สหกรณ์ออมทรัพย์ และ 7 ค่ะ สหกรณ์เครดิตยูเนียน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะคะว่าสหกรณ์แต่ละประเภทนั้นให้บริการอย่างไรบ้างค่ะ รายละเอียดของสหกรณ์ทั้ง 7 ประเภทนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. สหกรณ์การเกษตร ดำเนินธุรกิจแบบอเนกประสงค์ ส่งเสริมให้สมาชิกดำเนินธุรกิจแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อประโยชน์ของสมาชิกและส่วนรวมค่ะ 2. สหกรณ์ประมง ให้ความรู้ทางด้านวิชาการ จัดหาวัสดุในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ จัดหาเงินทุน แล้วยังช่วยจำหน่ายผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วก็สัตว์น้ำ ยังช่วยรับฝากเงินด้วยนะ แล้วก็ส่งเสริมให้สมาชิกช่วยเหลือกันเมื่อประสบภัยค่ะ สหกรณ์ที่ 3 คือสหกรณ์นิคม ตัวนี้ออกข้อสอบเยอะนะคะ สหกรณ์นิคมนี้จะดำเนินการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับราษฎร ในการจัดสร้างปัจจัยพื้นฐานควบคู่ไปกับการหาสินเชื่อค่ะ แล้วก็ส่งเสริมปัจจัยการผลิตที่จำเป็นนะคะ ส่วนสหกรณ์ที่ 4 คือสหกรณ์บริการ อันนี้จะต้องจัดตั้งขึ้นโดยมีประชาชนไม่น้อยกว่า 10 คนที่มีอาชีพเดียวกัน ยึดหลักช่วยเหลือซึ่งกันและกันของสมาชิกค่ะ 5 สหกรณ์ร้านค้า อันนี้ผู้บริโภคนะคะ ร่วมกันจัดตั้งขึ้นโดยจัดหาสินค้ามาจำหน่ายให้แก่สมาชิก แล้วก็บุคคลทั่วไป มีสภาพเป็นนิติบุคคลค่ะ ซึ่งสมาชิกนั้นเป็นผู้ถือหุ้นแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการด้วยนะคะ ข้อ 6 ค่ะ สหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์ออมทรัพย์เป็นสถาบันการเงินแบบหนึ่งที่สมาชิกมีอาชีพอย่างเดียวกัน หรือว่าอาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน มีวัตถุประสงค์นะคะ ส่งเสริมให้รู้จักการออม และก็ยังให้สมาชิกนั้นกู้ยืมในยามจำเป็นด้วยค่ะ และสุดท้ายสหกรณ์ที่ 7 คือสหกรณ์เครดิตยูเนียน สหกรณ์เครดิตยูเนียนนี้เป็นสหกรณ์อเนกประสงค์ สมาชิกที่อยู่ในวงสัมพันธ์เดียวกัน เช่น อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน ประกอบอาชีพเหมือนกัน มารวมตัวกันนะคะ มุ่งที่จะส่งเสริมให้สมาชิกนั้นมีความประหยัดอดออม เพื่อให้รู้จักช่วยเหลือตนเองเป็นเบื้องต้นค่ะ นี่คือสหกรณ์ทั้ง 7 ประเภทที่มีอยู่ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์นะคะ เอาเมื่อรู้รายละเอียดคร่าวๆของสหกรณ์กันแล้ว มาดูข้อสอบข้อต่อไปเกี่ยวกับสหกรณ์กันเลยค่ะ ข้อ 2 ค่ะ สหกรณ์ในข้อใดไม่มีลักษณะเป็นสหกรณ์อเนกประสงค์ สหกรณ์ในข้อใดไม่มีลักษณะเป็นสหกรณ์อเนกประสงค์ หมายความว่ามีจุดประสงค์เดียวนะคะ ไม่ได้มีหลายจุดประสงค์ ข้อที่ 1 ค่ะ สหกรณ์นิคม เป็นอเนกประสงค์หรือเปล่า ข้อ 2 สหกรณ์การประมงค่ะ ข้อ 3 สหกรณ์ร้านค้า ข้อ 4 สหกรณ์การเกษตร และข้อ 5 สหกรณ์เครดิตยูเนียนค่ะ เราจะหาข้อที่ไม่มีลักษณะเป็นอเนกประสงค์นะคะ คำตอบง่ายๆค่ะ จากที่ข้อมูลที่ให้ไปแล้ว นั่นคือสหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์ร้านค้านี้มีจุดประสงค์เดียวเลยค่ะ คือร่วมกันจัดหาและจำหน่ายสินค้าให้กับสมาชิกนะคะ เอาละค่ะ มาถึงข้อ 3 กันนะคะ ข้อความใดกล่าวไม่ถูกต้องค่ะ เกี่ยวกับสหกรณ์ ข้อความใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสหกรณ์ 1. สหกรณ์โคนมมีส่วนช่วยในการลดการนำเข้าน้ำนมดิบจากต่างประเทศ 2. ระบบสหกรณ์เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมของประเทศ 3. สหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียน มีส่วนช่วยสร้างการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของนักเรียน 4. หลักการของระบบสหกรณ์คือการควบคุมการดำเนินงานโดยผู้จัดการสหกรณ์ตามหลักประชาธิปไตย หรือว่าข้อ 5 ค่ะ การดำเนินงานโดยคำนึงถึงประโยชน์ของสังคมและของสหกรณ์คือหลักของความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรต่อชุมชน ข้อไหนไม่ถูกต้องนะคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือ หลักการของระบบสหกรณ์คือการควบคุมการดำเนินงานโดยผู้จัดการสหกรณ์ตามหลักประชาธิปไตย ส่วนที่ไม่ถูกต้องก็คือควบคุมโดยผู้จัดการสหกรณ์นั่นเองนะคะ การดำเนินงานของสหกรณ์นั้นจะต้องดำเนินงานโดยสมาชิกทุกคนค่ะ ตามหลักประชาธิปไตยด้วยนะ หลักการของสหกรณ์7ข้อค่ะ ข้อ 1 การเป็นสมาชิกจะต้องเป็นโดยสมัครใจและเปิดกว้าง ข้อ 2 การควบคุมจะต้องควบคุมโดยสมาชิกตามหลักประชาธิปไตยไม่ใช่ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ข้อ 3 การมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจโดยสมาชิกเป็นผู้มีส่วนร่วม ข้อ 4 การให้การศึกษาและฝึกอบรมและข้อมูลสารสนเทศต่างๆค่ะ ข้อ 5 การร่วมมือระหว่างสหกรณ์ ข้อ 6 การปกครองตนเองและมีอิสรภาพค่ะ ข้อ 7 ความเอื้ออาทรต่อชุมชนใกล้เคียง นี่คือหลักการ 7 ข้อของสหกรณ์ค่ะ ข้อ 4 ต่อเลยนะคะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการว่างงานค่ะ ข้อ 4 การให้บริการข่าวสารแก่คนงานและนายจ้าง เพื่อให้ทราบแหล่งงาน หรือจัดตลาดนัดแรงงาน เพื่อให้คนงานและนายจ้างพบกันได้สะดวกขึ้น เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาการว่างงานประเภทใด การให้บริการข่าวสารแก่คนงานนะคะ หรือว่าการจัดตลาดนัดแรงงาน แก้ปัญหาการว่างงานประเภทใด 1. การว่างงานแฝง 2. การว่างงานชั่วคราว 3. การว่างงานตามฤดูกาล 4. การว่างงานเนื่องจากวัฏจักรเศรษฐกิจ และ 5 ค่ะ การว่างงานเนื่องจากโครงสร้างทางเศรษฐกิจ หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักเนาะว่ารูปแบบการว่างงานทั้ง 5 นี้มีอะไรเป็นแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเฉลยแล้วครูจะพาไปเรียนรู้กันต่อค่ะ การจัดตลาดนัดแรงงานนะคะ ก็เพื่อแก้ไขปัญหาการว่างงานชั่วคราว เป็นการว่างงานระยะสั้นๆนะคะ อย่างเช่น นักศึกษานิสิตที่จบมาใหม่แล้วยังไม่มีงานทำ ข้อนี้นะคะเราก็จะ ต้องมาอธิบายกันต่อค่ะ การว่างงานทั้ง 5 ประเภทมีดังนี้ค่ะ 1. การว่างงานชั่วคราวเป็นการว่างงานระยะสั้นๆ เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของตลาดแรงงานในด้านข้อมูลข่าวสาร ส่วนใหญ่เกิดจากนิสิตนักศึกษาจบใหม่จะมีการว่างงานชั่วคราวนะคะ 2. การว่างงานแฝงเกิดจากการมีจำนวนแรงงานมากเกินความจำเป็น ส่วนใหญ่พบในภาคเกษตรค่ะ เช่น ครอบครัวหนึ่งมีจำนวน 10 คน จริงๆต้องใช้แรงงาน 5 คนก็พอ 5 คนที่เหลือนะคะ จึงเป็นลักษณะการว่างงานแฝงค่ะ 3. การว่างงานจากวัฏจักรเศรษฐกิจ อันนี้เกิดจากเศรษฐกิจซบเซานะคะ ก็ทำให้การผลิตน้อยลง จึงเกิดให้คนตกงานมากขึ้นค่ะ 4. การว่างงานจากโครงสร้างทางเศรษฐกิจ หมายความว่าแรงงานไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างได้ เช่น เปลี่ยนจากเกษตรกรรมมาเป็นภาคอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ 5. การว่างงานตามฤดูกาล ส่วนใหญ่พบในภาคเกษตรกรรมและก่อสร้าง เช่น ช่วงทำนา คนงานก่อสร้างก็ไม่มี หรือช่วงทำนาเองไม่มีคนงาน เพราะว่าไปทำงานก่อสร้างในเมืองกันหมดค่ะ อันนี้ก็คือการว่างงานประเภทต่างๆทั้ง 5 ประเภทนะคะ มาดูข้อ 5 กันค่ะ อัตราการแลกเปลี่ยนณวันที่ 1 กรกฎาคม 2561 เท่ากับ 1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ 32 บาท และอัตราการแลกเปลี่ยนณวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เท่ากับ 1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ 30 บาท ข้อใดถูกต้อง จากโจทย์นี้นะคะ เป็นลักษณะของค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อค่าเงินแข็งค่าสิ่งใดจะตามมานะคะ ช้อยที่ 1 ผู้ส่งออกไทยส่งสินค้าได้เพิ่มขึ้น ช้อยที่ 2 นักท่องเที่ยวไทยเดินทางไปสหรัฐอเมริกาน้อยลง ช้อยที่ 3 ค่ะ ประเทศไทยมีการค้ากับประเทศสหรัฐอเมริกามากขึ้น 4 นะคะ นักท่องเที่ยวจากสหรัฐอเมริกาเดินทางมาเที่ยวไทยน้อยลง หรือข้อ 5 ค่ะ นักท่องเที่ยวจากสหรัฐอเมริกาเดินทางไปเที่ยวประเทศอื่นที่มีค่าเงินแข็งกว่าประเทศไทยแทน เดี๋ยวเฉลยก่อนแล้วจะอธิบายเพิ่มเติมภายหลังนะคะ ถ้าเงินแข็งค่าจะเกิดข้อ 4 นั่นเอง นักท่องเที่ยวจากสหรัฐอเมริกาจะเดินทางมาเที่ยวไทยน้อยลง เพราะถ้าเข้ามาประเทศไทยเขาก็แลกเงินไทยได้น้อยลง ดังนั้นแรงจูงใจในการมาท่องเที่ยวที่นี่จึงลดลงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าค่าเงินเปลี่ยนแปลงใครได้ใครเสีย สมมุตินะคะ สมมุติว่าวันนี้ค่าเงินอยู่ที่ 33 บาทต่อ 1 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้ค่าเงินบาทของเราแข็งค่าขึ้น เพียงแค่ 32 บาทก็สามารถแลกได้ 1 US ดอลลาร์แล้ว ลักษณะแบบนี้ใครจะได้ประโยชน์กันนะ มาดูค่ะ คนที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้นำเข้า โดยเขาจะสามารถนำเข้าสินค้าในราคาที่ถูกค่ะ ประชาชน จะได้ประโยชน์ก็คือได้ซื้อสินค้านำเข้าในราคาถูก ผู้ลงทุนก็จะได้ประโยชน์ ในส่วนของการซื้อสินค้าทุนเข้าในราคาถูกค่ะ ส่วนผู้เป็นหนี้กับต่างประเทศ ก็จะเป็นหนี้จำนวนน้อยลงเมื่อเทียบกับเงินบาทนะคะ เช่นถ้าเป็นหนี้ 1 US ดอลลาร์ เมื่อวานนี้เป็นหนี้ 33 บาท ส่วนวันนี้เป็นหนี้แค่ 32 บาทเองค่ะ แล้วใครจะเสียประโยชน์กันล่ะ ถ้าเงินบาทแข็งค่าขึ้น คนที่เสียประโยชน์ก็คือผู้ส่งออก พอส่งสินค้าออกไปขายแล้วกลับมาแลกเงินบาทได้น้อยลง คนทำงานต่างประเทศก็เหมือนกัน พอส่งเงินเข้ามาในประเทศปรากฏว่าแลกเป็นเงินบาทได้น้อยลงค่ะ ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวที่รับเงินสกุลต่างประเทศก็เช่นเดียวกันค่ะ อ้าว สมมุติว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าวันนี้เงิน 33 บาทแลกได้ 1 US ดอลลาร์ แต่พรุ่งนี้ค่ะ ค่าเงินอ่อนค่าลง 35 บาทถึงจะแลกได้ 1 US ดอลลาร์ ใครจะได้ประโยชน์กันเนาะ คนที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้ส่งออกค่ะ พอส่งออกไปแล้วก็สามารถกลับมาแลกเป็นเงินไทยได้มากขึ้น คนทำงานต่างประเทศก็เช่นกัน ผู้ประกอบการท่องเที่ยวธุรกิจที่รับเงินสกุลต่างประเทศก็เช่นกันค่ะ พอได้เงิน US ดอลลาร์มาแล้วมาแลกเป็นเงินไทยได้ปริมาณเพิ่มขึ้นเลย เอาแล้วใครจะเป็นผู้เสียประโยชน์กันล่ะสำหรับผู้ที่เสียประโยชน์นะคะ เมื่อค่าเงินบาทอ่อนลงจาก 33 บาทเป็น 35 บาท ก็คือผู้นำเข้านั่นเองค่ะ เขาก็จะได้นำเข้าสินค้าทุนในราคาที่แพงขึ้นสิ แต่ก่อนเคยซื้อ 1 US ดอลลาร์จ่ายแค่ 33 บาท ตอนนี้สินค้า 1 US ดอลลาร์เหมือนกันต้องจ่ายถึง 35 บาทเลย ประชาชนนะคะที่ซื้อของที่ จากการนำเข้าก็เสียประโยชน์เหมือนกันนะ ของก็จะแพงขึ้น ผู้ลงทุนก็เช่นเดียวกันค่ะ จะต้องซื้อสินค้าทุนในราคาแพงขึ้น ผู้เป็นหนี้กับต่างชาติก็เหมือนกัน เมื่อก่อนเป็นหนี้ 1 US ดอลลาร์ต้องจ่ายคืนเขาแค่ 33 บาท แต่วันนี้เป็นหนี้ 1 US ดอลลาร์ต้องจ่ายคืนเขาต้อง 35 บาทแน่ เป็นยังไงคะ พอจะเข้าใจมากขึ้นไหม ถ้าไม่เข้าใจก็หยุด PowerPoint ไว้ วิดีโอไว้ แล้วก็ดูซ้ำอีกได้ค่ะ ดูกันต่อที่ข้อสุดท้ายค่ะ ถั่วลิสงเป็นสินค้าด้อย หากรายได้ของผู้บริโภคเพิ่มสูงขึ้น จะส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงดุลยภาพของตลาดถั่วลิสงอย่างไร เอ๊ะ สงสัยกันหรือเปล่านะว่าสินค้าด้อยคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูช้อยนะคะ ถ้ารายได้ของผู้บริโภคเพิ่มขึ้น สินค้าด้อยตลาดจะเป็นยังไงนะ ช้อยข้อที่ 1 ค่ะ ราคาและปริมาณดุลยภาพจะลดลง 2. ราคาและปริมาณดุลยภาพจะเพิ่มขึ้น 3. ราคาดุลยภาพจะลดลง แต่ปริมาณดุลยภาพจะเพิ่มขึ้น 4. ราคาดุลยภาพจะสูงขึ้น แต่ปริมาณดุลยภาพจะลดลง หรือข้อ 5 นะ ราคาดุลยภาพจะสูงขึ้น แต่ปริมาณดุลยภาพจะคงเดิม ดูคำตอบกันนะคะ คำตอบก็คือ ราคาและปริมาณดุลยภาพจะลดลงนั่นเองค่ะ กลุ่มสินค้าด้อยก็ที่เห็นชัดเจนก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายกันต่อค่ะ สินค้าด้อยนะคะ หมายถึงสินค้าที่มีความต้องการการบริโภคสินค้าชนิดนั้นลดลงเมื่อผู้บริโภคมีรายได้สูงขึ้น แปลว่าถ้าคนมีเงินเขาจะไม่ซื้อนะคะ สินค้าด้อยจะแตกต่างจากสินค้าปกติ ซึ่งผู้บริโภคต้องการจะบริโภคมากขึ้นถ้าเขามีรายได้สูง เช่น ถั่วลิสง บะหมี่อะไรทำนองนี้ค่ะ ถ้าคนมีเงินเขาก็จะไม่กินเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีเงินคงต้องหันมาพึ่งแล้ว เอาละค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ กับการติวสังคมศึกษาสั้นๆ ง่ายๆ สไตล์ HI-SO High Social Studies ขอให้ทุกคนโชคดี พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ